เอากราบพระ เวลากราบนะ หลวงพ่อท่านบอก ไม่ต้องไปรีบ สมัยนั้นท่านให้เอารูปท่านนะ ไปไว้หัวนอนเลย นอนหัวนอนเลยไม่ต้องกลัวทำอะไรก็ได้ท่านบอก <laughs> เวลากราบเราจะได้มองภาพท่านนะ เวลาเรานั่งคุกเข่าหรือนั่งพับเพียบเรามองภาพท่านเนี่ย แล้วเราถวายชีวิตทุกวันมองทุกวัน ก่อนนอนตื่นนอนกราบทุกวันไง ทีนี้เวลาเรากราบเราหลับตาเนี่ยภาพท่านก็จะเข้าไปที่ใจเรา ทุกครั้งที่กราบนะ ลองคิดดูเดี๋ยวถ้าเรากราบสักปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีกราบทุกวันไปไหนก็รูปท่านไปด้วย ตาเราเห็นรูปเนี่ย จิตเราจะสัมผัสนามธรรม มันเป็นความรู้สึกภาพท่านก็จะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือภาพท่านก็จะยิ้ม ทรงอารมณ์นั้นไว้ให้ดี อารมณ์ที่เราสัมผัสภาพท่านนะ มันเป็นการโทรจิต มันเป็นการถามธรรมะ มันเป็นการ ถามขั้น ได้ทุกเรื่อง คำตอบก็คือเหมือนเราตอบเอง มันเป็นความรู้สึกเอง ท่านบอกอย่าไปถามในสิ่งที่รู้ มันไม่มีคำตอบ ให้ถามในสิ่งที่ไม่รู้ก็คือ อนาคต อนาคตคือ5 นาทีข้างหน้า ชั่วโมงข้างหน้า วันข้างหน้าประมาณเนี้ยค่อยๆทำบ่อยๆแล้วคลื่นเรากับคลื่นท่านนะ มันจะเข้ากัน คือเราจำอารมณ์ตรงนั้นได้อารมณ์ที่ท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ทำบ่อยๆแล้วเราจะ เป็นผู้มีประโยชน์มากนะ เราไปไหนเราสามารถจะ นึกถึงท่านแล้วสามารถจะ มีความรู้สึก ในโลกของวิญญาณในโลกของมนุษย์เนี่ย เราเปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้เปลี่ยนแปลง วิญญาณได้นะ เพราะท่านพร้อมที่จะนำบารมีท่านผ่านที่เราเนี่ยไปเป็นประโยชน์กับตัวเองไปเป็นประโยชน์กับการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายเนี่ย โลกเนี่ยมันติดไม่ได้หรอกท่านบอก มันเจริญแล้วเสื่อมโลกเราเนี่ย แต่ธรรมะที่ท่านสอนมันติดเราไปอีกหลายภพชาติ ยาวนานเลย เป็นอสงไขยโน่นแหละท่านบอกถ้าเราฝึกจริงๆในชาติเนี้ยทนในชาติเนี้ย ท่านถึงให้หลวงตาทนท่านว่าทน ทนอย่างเดียวเลยท่านบอกขี้เกียจก็สวดไม่ขี้เกียจก็สวด นอนก็สวด <laughs> ใหม่ๆก็รู้สึกเมื่อไหร่ก็ต้องสวด ต้องสวดต้องแผ่ทำบ่อยๆไม่นานอ่ะมันจะเกิดความเคยชินแล้วจะมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้มีประโยชน์ มันจะมีความรู้สึกว่าไปไหนจะเป็นผู้มีประโยชน์ ถ้าอยากเป็นผู้มีประโยชน์ก็ นำศาสตร์หลวงพ่อไปปฏิบัติกันแล้วกัน <laughs> แก่มา ท่านจะได้ มีคนดูแล เห็นไหม จะไป ให้ลูกหลานดูแลไม่มีทางนะยุคนี้ มันทิ้งเราแน่นอน แต่หลวงปู่ไม่ทิ้งเรานะฮะ ตราบใดที่เรามีประโยชน์อยู่ เราสวดมนต์ทุกครั้งจิตเราสว่างทุกครั้งรู้เปล่า สวดไปนานๆเข้าเนี่ย จิตเราสว่างนะ เราก็รู้เราคุยกันเนี่ยรู้สว่าง เพราะมันชินไง เนี่ยอยากให้ทำความเคยชินมันเป็นความรู้สึกอะ เอากราบพระ ไม่ต้องรีบนะ ถวายชีวิตทุกครั้งนะ พุทธัง ชีวิตังเม
วิตังเม ปุ
ปุเช
เช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปุเช มิ สังฆังชี วิตังเม ปุเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌา อาจาริยา คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามิ
สาธุอายุวันโนสุขังสะตัง
สาธ
วันุนี้วันดีขอบารมีหลวงปู่พร้อมกำลังจักรพรรดิ ท่านที่อธิษฐานสิ่งใดก็ตาม ขอจงสำเร็จในสิ่งที่ท่านอธิษฐานทุกประการ
สาธุ
ใครยังไม่อธิษฐานอธิษฐานเอา